ครับพลอยกลุ่มนี้ก็เป็นพลอย สี่เหลี่ยมน้ำเงินเข้มนะครับสีเข้ม เราดูจากกองนะครับออกสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเข้ม สี่เหลี่ยมนะครับเอาไปเรียงทำเครื่องประดับ เป็นพลอยแถวก็ได้นะครับตอนนี้เป็นสีน้ำเงินเก่า พลอยเก่านะครับ พลอยเราก็มีหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปกลมรูปไข่รูปเหลี่ยมนะครับรูปหยดน้ำรูปหัวใจ เราได้ทำเป็นรูปแบบต่างๆตามที่ท่านต้องการนะครับ ก็พลอยก็สั่งได้ครับสั่งตามรูปแบบเรามีพลอยก้อน ที่เก็บไว้อยู่ในสต็อกที่พร้อมที่จะ ทำตามรูปแบบต่างๆที่ท่านต้องการนะครับสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ